ขนม
กินไหมพี่รัก
นะ
กินไหม
อะไรขนม
กินขนมไหม กินไหมเนี่ย กินไหมคะ
ไม่
กินไหมคะ
ไม่กินแล้วค่ะ
กินไหมคะ หยิบไปกล่องนึง
ไอ้ ข้าวห่อใบบัวน่ะมันมันขายตรงไหน
สุดซอยค่ะ
พี่ จะกินไหม
สุดซอยนี่ใช่ไหมเออเออ
สุดซอยเลยค่ะอยู่ตรงมุมพอดีเลย
ใช่ใช่ไม่เดินแล้วมันงงไงนานๆมาทีแล้วมันงง
จะกินไหม เนี่ยตลาดสามชุกนะเคยมาเที่ยวแต่ก่อนเนี่ย
สุดซอยข้าวห่อใบบัว
โบราณ จะเป็นขนมสาลี่ พี่รัฐ เป็นแบบโบราณ ใส่เผื่อด้วย ใส่เผื่อไหมดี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  แบบโบราณ
ประชาสัมพันธ์นะคะท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนสี่กไก่ยหญิง
เอากล้องมาจะถ่ายรูปให้โถอันนี้ไล่วิดีโออยู
เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดกรุงเทพมหานค่รช่วยไปขยับรถด้วยนะคะรถด้านในออกไม่ได้นะคะ
โอ้
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนสี่กไก่ยหญิง
เป็นแบบโบราณอยู่เลยบ้านโบราณ
เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดกรุงเทพมหานครช่วยไปขยับรถด้วยค่ะรถด้านในออกไม่ได้นะคะรอนะคะขอเป็นการ
อุดมโชคโรงแรมอุดมโชคอ๋อเป็นโรงแรม เป็นโรงแรมอุดมโชค ชุดไทย
อืม
พี่จัดไป
อ่า
เวลาผ้าฝ้ายอ๋อผ้าฝ้าย
ได้เสื้อแบบนี้เหรอ เสื้อแบบนี้เหรอจะใส่แบบนี้
ผ้าฝ้าย
อืม ใส่ได้
ปลาสลิดเยอะมากเลยอ่ะแล้วทำไมต้องพามาแวะวันนี้ด้วยวะ
เออ
ต้องแวะขากลับเราจะได้ซื้อกลับไป
ใช่ใช่
ใช่ไหมล่ะมันถึงจะได้ซื้อกลับไป
มันซื้อมันมันมันซื้อใส่รถไม่ได้ไง กว่าเราจะกลับมันก็เหม็นไง
ใช่
ใส่รถไม่ได้
มันไม่มีของโฟมอ่ะของโฟมก็ไม่เอาพี่มันไม่ได้กลับบ้านเลย
ใช่ใช่ เออถ้าถ้าถ้ามีกล่องโฟมอ่ะหักได้
ไฟแช็กโบราณ ทับทับ
ถ้าหาเป็นโตที่ร้านนี้เลยนะ จ้าดูได้นะคะ เป็นหม้อได้ค่ะตั้งเตาไฟฟ้าได้แก๊สได้
เนี่ยเนี่ยเยอะมากเลยเนี่ย เป็นนายแบบวิดีโอนะจ๊ะคุณ
รู้แล้วค่ะ
ทำไมคุณไม่เอากล้องมาถ่ายรูปฉันบ้างไง <laughs> คุณเนี่ยแหม ดูดิ สามชุกสามชุกสุพรรณบุรีอำเภอสามชุกเนี่ยจะเป็นตลาด นี่ค่ะคุณเชียงปลาหมูหนึ่งร้อย ขี้เกียจเดินแล้วอ่ะ จบก่อนนะคะ จบข่าว
ได้ อ่า
เป็นบ้านโบราณ
เย็นได้ไหม
ได้ค่ะ ถ้ายังไม่ทานก็เอาเข้าตู้เย็นแล้วก็อบเวฟได้
แล้วก็จางลูกเท่าไหร่
อาจารย์สามห้าสามลูกร้อย
อืม เอา